สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มารับ หางโลเบตนะครับ เราเพิ่งขับรถ Isuzu นะครับ GXZ นะครับ มาจาก มีนบุรีมารับหางอยู่ที่นครปฐมนะครับ อยู่ที่อู่ อุ่นมั่นกิจนะครับทรัส เนี่ยนะครับโรเบต สีม่วงนะครับ แต่งลวดลายสวยงาม เสียงเครื่องนี่นิ่มๆเลยนะครับ เนี่ย ต่อระบบพ่วงเรียบร้อยนะครับผม
ก็ประกอบ
นะฮะ
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับว่าจะไปเข้าประกอบการ
เนี่ยฮะลวดลายสวยงามครับ
ประกอบการเองก็เข้าประกอบการเอง
ประกอบการส่งให้พี่เขาก็ได้แล้ว
เนี่ยนะครับ
ไอ ประกอบการไอ เอา ปลายเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่ไปเลย
เนี่ยระบบไฟ ท้าย
ไปแข่งเนี่ยมีแต่ตรงมาให้นะแล้ว
สวยงามครับสวยงาม ใหม่ๆอะไรก็สวยนะฮะ เนี่ยฮะ ชุบเลดหมดเลย
แล้วมันเป็นอย่างนี้บอก
นี่ก็จะมี ฮีโน่คันใหม่เหมือนกันนะฮะรอมารับหางนะครับ เนี่ยพ่อ semi dump พี่ present พ่อหน่อยพี่ present หน่อย present หน่อย
ไหนเป็นยังไง
ครับเนี่ยฮะคุณพ่อเขาสนใจ semi dump นะฮะ เนี่ยฮะตอนนี้ก็ โรเบตพร้อมที่จะ ส่งนะครับลูกค้าตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับ รอให้ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์เนาะ แต่ในส่วนของหางของเราเนี่ยนะครับซื้อสดนะครับ ซื้อสดเลยนะครับหางของเราซื้อสดนะฮะ ราคาคุยกันได้นะ ครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ ก็เอาไว้ขนย้ายนะครับเครื่องจักรไปลงหน้างานขุดโคกหนองนาโมเดล นะครับ ให้กับลูกค้าเนาะเพื่อช่วยลดต้นทุนในเรื่องของราคาของงาน นะครับ นี่ก็ความยาวอยู่ที่ 11 เมตร 50นะครับ สะพานท่อนเดียว เนี่ย โอ้โหเครื่องนิ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจย้ายเครื่องจักรนะโซนอีสานนะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0827511163 นะครับ เสียเก่งนะโทรมาได้นะฮะเฒ่าแก่ใจดี นะครับผมนี่มีหมวกมีอะไรเรียบร้อยนะฮะ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยได้นะฮะขนย้ายเครื่องจักรนะครับ นี่ GXZ360 Isuzu นะครับโลเบตสีม่วง นะครับ Isuzu นี่ ถอยมาจาก มีนบุรีนะครับในส่วนของโลเบตเนี่ยก็ อู่อุ่นมันกิจนะครับ ชอบลวดลายตรงนี้เหลือเกินนะฮะอู่เขาจัดสรรให้เรียบร้อยเลยนะฮะ สวยสันสีสันสวยงามนะครับ นี่ลวดลายข้างๆก็จัดให้ด้วยนะครับ นี่ โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับ จ่ายนะครับจ่ายตังค์ ซื้อหางโลเบตนะครับซื้อสดนะครับแล้วก็ ทำการขับนะครับกลับบ้านกันนะครับ
แล้วแต่
โอเคครับผมสวัสดีครับ
วัด